สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาคุยลงรายละเอียดกันเรื่องประวัติศาสตร์ของวิดีโอเกมแนว RPG นะคะ อิงจากที่เราไปดูข้อมูลมาจากวิดีโอ YouTube ที่น่าสนใจมาก ๆ เลยค่ะ เราจะมาดูกันว่าเออเกมแนวนี้มันเริ่มยังไง นิยามจริง ๆ คืออะไร แล้วก็เปลี่ยนไปขนาดไหนในช่วง ห้าสิบ ปีที่ผ่านมา
ครับ เป็นการเดินทางที่เอ่อยาวนานเหมือนกันนะ แล้วก็น่าสนใจตรงที่หลายครั้งมันไม่ใช่แค่เดินไปข้างหน้าอย่างเดียว แต่มันเหมือนพยายามจะวนกลับไปหาแก่นเดิมๆของตัวเองด้วยซ้ำครับ
โห น่าสนใจจังค่ะ งั้นเรามาเริ่มกันเลยดีกว่าค่ะ คำถามแรกเลย RPG จริง ๆ แล้วคืออะไรกันแน่คะ คือแค่บอกว่าเกมสวมบทบาทมันอาจจะยังกว้างไปนิดนึงหรือเปล่าคะ
ใช่ครับ ถ้าจะให้นิยามแบบชัดๆ ขึ้นมาหน่อย มันคือเกมที่เน้นตัวละครผู้เล่นนะครับ เป็นศูนย์กลางเลย ผ่านการสร้างตัวละครเอ่ย บทสนทนา การตัดสินใจที่มีผลต่อเรื่องราว ผสมกับเอ่อกฎเกณฑ์เชิงสถิติ พวกค่าประสบการณ์ Level up skill ค่าพลังต่างๆ แล้วก็ระบบต่อสู้ที่มักจะมีการคำนวณตัวเลขเข้ามาเกี่ยว
อ๋อ ค่ะ แล้วจุดเริ่มต้นจริง ๆ นี่มาจากไหนคะ พวกรากฐานเลย
หลักๆ เลยก็มาจากเกมกระดานครับ Dungeons and Dragons หรือที่เราเรียกกัน ดี แอนด์ ดี เนี่ย ออกมาปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบสี่ อันนั้นคือเน้นสร้างตัวละคร ใช้กฎใช้สถิติ บวกกับอิทธิพลการสร้างโลกแฟนตาซีจาก เจ อาร์ อาร์ Tolkien ผู้เขียน Lord of the Rings ด้วยครับ ส่วนวิดีโอเกมยุคแรกสุดๆ เลยนะ เกิดบนคอมพิวเตอร์เมนเฟรมในมหาลัยนู่นเลยครับ อย่างเกม Padded ไฟว์ หรือ ดี แอนด์ ดี พวกนี้เป็นโปรเจกต์นักศึกษาไม่ได้ทำขายนะ บางเกมก็เล่นหลายคนได้ จนกลายเป็น MUDs หรือ Multi-User Dungeons ซึ่งเป็นเหมือนต้นแบบของ เอ็ม เอ็ม โอ ในยุคหลังเลย
น่าสนใจค่ะ แล้วก็มีเกมสำคัญอีกเกมในยุคนั้นที่สร้างแนวของตัวเองเลยใช่ไหมคะ Rogue นะคะ ที่เป็นต้นกำเนิด Roguelike
ใช่ครับ ใช่ครับ Rogue นี่ก็มาแนวสุ่มด่านตายถาวร เป็นอีกสายเลย แล้วพอมีคอมพิวเตอร์ส่วนบุคคลหรือ พี ซี อย่าง Apple ทู ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบเจ็ดอะครับ วงการก็เปลี่ยนไปเลย มันเปิดโอกาสให้นักพัฒนารายย่อยๆ สร้างเกมขายได้ เกมอย่าง Temple of Apshai ก็เริ่มพิสูจน์ว่าเออ RPG มันขายได้นะ
แล้วนั่นก็นำมาสู่ สอง ซีรีส์ที่แบบเป็นตำนานเลย Ultima กับ Wizardry
อืม
ปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบ เหมือนเป็น สอง เสาหลักเลยนะคะ สอง เกมนี้ต่างกันยังไงบ้างคะ
Ultima เนี่ยเขาจะเน้นโลกเปิดกว้าง การผจญภัย การสร้างโลกที่มันดูน่าเชื่อถือหน่อย แล้วภาคหลังๆ อย่าง Ultima สี่ ก็ไปเน้นเรื่องศีลธรรมจริงจังเลย ส่วน Wizardry ล่ะครับ อันนี้จะดิบกว่า เน้นตะลุย dungeon แบบมืดๆ ยากๆ เอาตัวรอด ระบบปาร์ตี้ หก คนนี่ซับซ้อนมาก ถือเป็นรากฐานสำคัญของ RPG ฝั่งตะวันตกทั้งคู่เลยครับ
ค่ะ พอเข้าช่วงกลางยุค แปดสิบ ถึงต้น เก้าสิบ นี่เหมือนเป็นยุคทองเลยนะคะ มีเกมดัง ๆ ออกมาเพียบเลย อย่าง The Bard's Tale หรือ Might and Magic แล้วก็มีเกม ดี แอนด์ ดี ลิขสิทธิ์แท้จาก เอส เอส ไอ ที่เรียกว่า Gold Box อย่าง Pool of Radiance ด้วย
ถูกต้องครับ ยุคนี้ทดลองกันเยอะมาก มีทั้ง gameplay แบบ Real Time ใน Dungeon Master มี setting ใหม่ๆ ที่ไม่ใช่แฟนตาซีจ๋าๆ อย่างโลกหลังหายนะใน Wasteland หรืออวกาศใน Starflight แล้วก็มีการผสมแนวเกมด้วย อย่าง Quest for Glory ที่เอา RPG มารวมกับ Adventure คือขณะเดียวกันที่ญี่ปุ่น JRPG ก็เริ่มก่อตัวขึ้นมาเหมือนกันนะ ได้รับอิทธิพลจาก Ultima Wizardry แหละ แต่ก็ปรับให้เข้ากับทางเขา Dragon Quest ปี แปดสิบหก เนี่ยทำให้ JRPG มันเข้าถึงง่ายขึ้นเยอะเลย ส่วน Final Fantasy ก็เริ่มเน้นเล่าเรื่องแบบหนังๆหน่อย จนมีเอกลักษณ์ต่างจาก RPG ตะวันตกชัดเจนเลยครับ
ซีรอมนี่เกี่ยวไหมคะ
เกี่ยวมากครับ คือพอเทคโนโลยีมันเปลี่ยนเกมมันก็แพงขึ้นซับซ้อนขึ้นเยอะ ค่ายใหญ่ ๆ เดิมอย่าง Origin ที่ทำ Ultima แปด ออกมาแล้ว เออแฟน ๆ ไม่ค่อยปลื้มเท่าไหร่ หรือ เอส เอส ไอ ที่เสียสิทธิ์ ดี แอนด์ ดี ไป หรือ Interplay ที่ทำ Descent to the Undermountain แล้วไม่ประสบความสำเร็จ พวกนี้ก็เริ่มเจอปัญหาครับ
แต่ในวิกฤตก็มักจะมีโอกาสเสมอใช่ไหมคะ มีดาวรุ่งดวงใหม่ๆ แจ้งเกิดในช่วงนี้ด้วย
ใช่ครับ ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเจ็ด นี่สำคัญเลย มี Diablo ที่มาบุกเบิกแนว Action RPG เน้นสู้มันๆ เก็บของสนุกสนุกๆ แล้วก็มี Fallout ที่ชุบชีวิต RPG แบบเน้นเนื้อเรื่องทางเลือกผลลัพธ์ในโลกหลังหายนะได้สุดยอดมาก
ค่ะ แล้วปี เก้าสิบแปด ก็มี Baldur's Gate จาก BioWare
ใช่ครับ Baldur's Gate นี่ใช้ Infinity Engine ชุบชีวิตเกม ดี แอนด์ ดี เลย ด้วยระบบ Real Time with Pause ที่แบบหยุดเกมวางแผนได้ อันเนี้ยคือดังเปรี้ยงปร้างเลย แล้วก็ต้องไม่ลืม Ultima Underworld ปี เก้าสิบสอง ด้วยนะ อันนั้นถือเป็นต้นแบบของแนว Immersive Sim เลยครับ เกมที่แบบให้เราอินกับโลกมาก ๆ ระบบโต้ตอบกันเยอะ ๆ ซึ่งส่งผลต่อ The Elder Scrolls เยอะเลย
พอเข้ายุค สองพัน เหมือนกระแสหลัก RPG ย้ายไปดังบนคอนโซลมากขึ้นนะคะ
ชัดเจนครับ เกมอย่าง Star Wars Knights of the Old Republic หรือ KOTOR The Elder Scrolls ทรี Morrowind แล้วก็ภาคต่ออย่าง Oblivion หรือ Fable Series Mass Effect พวกนี้คือดังมากบนคอนโซล มันก็เลยทำให้การออกแบบเกม RPG มีการปรับตัวเยอะเหมือนกัน เน้นแอคชั่นมากขึ้น เข้าถึงง่ายขึ้น ระบบอาจจะไม่ซับซ้อนเท่าเดิม แต่เน้นนำเสนออลังการเหมือนหนัง
ซึ่งก็เข้าใจได้นะคะว่า พอเข้าถึงง่าย ฐานผู้เล่นก็กว้างขึ้นเยอะเลย แม้ว่าอาจจะมีเสียงบ่นๆจากแฟนๆ เก่าๆว่ามันง่ายไปหรือเปล่า
มีแน่นอนครับก็ถกเถียงกันไป แต่ก็ปฏิเสธไม่ได้ว่ายุคนี้แหละที่ทำให้ RPG เข้าถึงคนหมู่มากจริง ๆ แล้วหลายเกมก็เล่าเรื่องได้สุดยอดมาก ๆ
มาถึงยุค สองพันสิบ ดูเหมือนจะเป็นจุดพีคสุดๆ แล้ว แต่ก็เริ่มเห็นสัญญาณการเปลี่ยนแปลงอีกครั้ง
ใช่ครับ ต้นทศวรรษนี่ยังแรงอยู่กับ Skyrim ปี สองพันสิบเอ็ด ที่ฮิตถล่มทลายไปทั่วโลก แล้วก็ The Witcher สาม ปี สองพันสิบห้า ที่กลายเป็นเหมือนมาตรฐานใหม่ของ RPG โลกเปิดไปเลย แต่ในขณะเดียวกันค่ายใหญ่อย่าง BioWare กับ Dragon Age สอง หรือ Mass Effect สาม หรือ Bethesda กับ Fallout สี่ ก็เริ่มเจอกระแสวิจารณ์เหมือนกันว่า เอ๊ะ เริ่มห่างจากรากเหง้า RPG ดั้งเดิมไปหรือเปล่า เน้นแอคชั่นไปไหม ระบบง่ายขึ้นไปนะ อะไรทำนองนี้
อ๋อ แล้วตรงนี้เองที่เกมอินดี้เข้าว่ามีบทบาทสำคัญในการเติมเต็มช่องว่างนั้นใช่ไหมคะ
ใช่เลยครับ กระแสเกมอินดี้บวกกับการระดมทุนพวก Kickstarter อะไรพวกนี้ทำให้ RPG สไตล์คลาสสิกกลับมาได้ เกมที่ตอบโจทย์แฟน ๆ ที่คิดถึงความซับซ้อนอิสระแบบเก่าๆ อย่าง Wasteland สอง ที่เป็นภาคต่อเกมเก่าเลยนะ หรือ Divinity Original Sin สอง ภาคเลย Pillars of Eternity Pathfinder Kingmaker พวกนี้คือประสบความสำเร็จมาก เป็นการกลับสู่รากเหง้าที่ชัดเจน หรือแม้แต่เกมที่ฉีกแนวไปเลยอย่าง Disco Elysium ที่เน้นคุย เน้นสืบสวน แทบไม่มีสู้เลย ก็ยังดังระเบิดได้รับคำชมล้นหลาม
พอมาถึงช่วงไม่กี่ปีมานี้สถานการณ์ดูจะท้าทายอีกรอบนะคะ Cyberpunk สองพันเจ็ดสิบเจ็ด ก็มีปัญหาตอนเปิดตัว Starfield ก็เสียงแตก
ใช่ครับ บรรยากาศดูน่ากังวลนิด ๆ เหมือนกัน แต่แล้วการมาของ Baldur's Gate สาม จาก Larian Studios ปี สองพันยี่สิบสาม นี่แหละครับ เหมือนมาจุดประกายความหวังครั้งใหญ่เลย พิสูจน์ให้เห็นว่า RPG ที่ลึกซึ้ง ซับซ้อน อิงกฎ ดี แอนด์ ดี เข้ม ๆ เนี่ย ก็สามารถประสบความสำเร็จระดับ Triple A ได้ทั้งคำวิจารณ์ทั้งยอดขาย มันตอกย้ำว่ารากเหง้าของ RPG มันยังแข็งแกร่ง และคนยังต้องการอยู่
โหเป็นประวัติศาสตร์ที่ยาวนานแล้วก็วนไปวนมาน่าสนใจจริง ๆ ค่ะ จากคอม mainframe สู่ยุคทอง พี ซี แล้วก็ปรับตัวเข้าหาคอนโซล การกลับมาของแนวทางดั้งเดิม ผ่านเกมอินดี้แล้วก็มีความหวังใหม่จุดติดขึ้นมาอีกครั้งกับ Baldur's Gate สาม
ใช่ครับ มันแสดงให้เห็นว่า RPG ไม่เคยหยุดนิ่งเลย เปลี่ยนแปลงตลอดเวลา ตามเทคโนโลยี ตามตลาด ตามความคิดสร้างสรรค์ แต่แก่นหลักๆ ของมันคือการสวมบทบาท การพัฒนาตัวละคร การตัดสินใจที่มีผลกระทบเนี่ย ดูเหมือนจะยังอยู่เสมอ ไม่ว่าจะอยู่ในรูปแบบไหนก็ตามครับ
แล้วทั้งหมดนี้มันบอกอะไรเราเกี่ยวกับอนาคตของ RPG บ้างไหมคะ อันนี้น่าจะเป็นคำถามที่ต้องติดตามกันต่อไปนะคะ วันนี้เราก็ได้คุยลงลึกเรื่องราวประวัติศาสตร์ RPG กันพอสมควรเลย หวังว่าการคุยกันครั้งนี้จะเป็นประโยชน์นะคะ
ครับ แล้วก็อาจจะทำให้บางท่านอยากย้อนกลับไปลองเล่นเกมเก่าๆ หรือมองเกมใหม่ๆ ด้วยมุมมองที่เปลี่ยนไปก็ได้นะครับ
สำหรับวันนี้ขอบคุณมากค่ะ
ครับผม ขอบคุณครับ